แม้ผมจะมีภูมิลำเนาเป็นคนจันทบุรีและตราดมาแต่กำเนิดที่ใช้ชีวิตไม่ได้ห่างไกลจากทะเลมากนัก แต่ชีวิตกลับคว่ำวอดอยู่แต่บนบกด้วยพ่อแม่เป็นเกษตรกรทำสวนยางพาราและสวนผลไม้ ความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับทะเลจึงมีน้อยมาก และก็มีประสบการณ์ในการออกทะเลไปตามหมู่เกาะต่างๆน้อยมากเช่นกัน แท้จริงนั้นชาวจันทบุรีและตราดรวมถึงชาวจังหวัดที่ติดทะเลนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับที่ดินติดทะเลมากนัก หากจะยกที่ดินให้เป็นมรดกแก่ลูกๆนั้น ที่ดินติดแม่น้ำลำห้วยลำธารหรือติดภูเขานั้นมักจะยกให้ลูกรักที่ขยันขันแข็งในการงาน ส่วนที่ดินติดทะเลหรือบนเกาะต่างๆในทะเลนั้นมักจะยกให้ลูกๆที่เกกมะเลกเกเรเสียมากกว่า แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปชายทะเลและเกาะต่างๆนั้นกลับกลายเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ไปพักผ่อนตากอากาศริมทะเลกันมาก จึงมีการสร้างบ้านพักตากอากาศริมทะเลรองรับนักท่องเที่ยวกันอย่างอึกทึกครึกโครม สำหรับจังหวัดตราดนั้นผมเคยไปท่องเที่ยวเกาะกูดครั้งหนึ่งช่วงที่น้องชายเป็นตำรวจสังกัดสภ.เกาะกูด แล้วก็ไปเกาะช้างหลายครั้งที่สามารถนำรถยนต์ขึ้นเรือเฟอร์รี่ไปได้ด้วย อีกทั้งยังได้ยินกิตติศัพท์ของเกาะกระดาษมานานว่าเป็นเกาะที่มีพื้นที่ราบแบนแบบแผ่นกระดาษและก็มีฝูงกวางอาศัยอยู่นับร้อยตัวเลยทีเดียว แม้จะมีคนชี้แจงว่าเกาะกระดาษนั้นไม่ใช่ได้ชื่อจากเพราะมีพื้นที่ราบแบนแบบแผ่นกระดาษแต่เดิมนั้นบนเกาะมีต้นกระดาษขึ้นอยู่มากมายต่างหาก ผมกับภรรยาตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวหมู่เกาะหมากโดยไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทที่ท่าเรือกรมหลวงชุมพรที่แหลมงอบ และขึ้นท่าเกาะหมากที่ท่าเรือมักกะธานีบริเวณอ่าวบ้านแหลมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะ บริเวณท่าเรือนั่นเองที่ผมได้เห็นหินบะซอลต์โผล่ให้เห็นบนชายหาดซึ่งเป็นสัญญาณแรกที่นักธรณีวิทยาอย่างผมได้รับการต้อนรับ แล้วทางรีสอร์ทที่ผมสำรองบ้านพักไว้ก็ส่งรถรับจ้างมารับไปที่พรหมภักดีรีสอร์ทบริเวณอ่าวสวนใหญ่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะ จุดแรกที่เราสองคนไปเที่ยวคือเกาะขามซึ่งต้องนั่งเรือออกจากอ่าวสวนใหญ่ไปไม่ไกลนัก สิ่งที่ผมเห็นอย่างชัดเจนก็คือเกาะขามเป็นเกาะหินไรโอไลท์ทั้งเกาะแต่บริเวณชายหาดกลับมีก้อนหินบะซอลต์สีดำก้อนใหญ่ๆกระจัดกระจายไปทั่วบนพื้นหาดทรายสีขาวโดยเข้าใจว่าหินบะซอลต์นี้เป็นหินที่เกิดจากธารลาวาไหลลงบนพื้นหินไรโอไลท์เป็นชั้นหนาแต่ตลอดกาลเวลานับแสนนับล้านปีถูกคลื่นทะเลกัดเซาะจนแตกหลุดออกเป็นก้อนๆเมื่อกลับไปที่เกาะหมากได้เดินเลาะชายหาดอ่าวสวนใหญ่ขึ้นไปทางเหนือจนไปถึงแหลมเทียนพบหินโผล่ของหินทรายวางตัวอยู่บนหินไรโอไลท์และเมื่อเดินขึ้นไปทางเหนือพบก้อนหินบะซอลต์ขนาดประมาณกำปั้นกระจัดกระจายอยู่บนพื้นหินไรโอไลท์ที่รองรับอยู่ด้านล่าง โดยก้อนหินบะซอลต์เหล่านี้ไม่พบเป็นหินโผล่จึงอาจแตกหลุดมาจากเกาะขาม แล้วถูกกระแสน้ำพัดพาไปตกสะสมตัวยื่นออกไปเป็นแหลมที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นมองดูคล้ายเกาะเมื่อระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างหินไรโอไลต์หินทรายและหินบะซอลต์นี้ถูกตั้งเป็นสมมติฐานในใจเอาไว้ ซึ่งจะต้องเดินทางออกไปตรวจสอบในพื้นที่ที่กว้างขวางออกไป วันรุ่งขึ้นเราสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางตะวันตกของเกาะที่มีลักษณะเป็นหัวแหลมผาชัน ที่ส่วนปลายสุดของแหลมมียอดหัวแหลมสูงชัน มียอดเนินสูงสุด 105 เมตรเหนือระดับทะเล และบริเวณหัวแหลมผาชันนั่นเองเป็นที่ตั้งหมู่บ้านแหลมตุ๊กตา พบหินโผล่เป็นหินไรโอไลต์ตลอดทั้งแนวแหลม แต่บริเวณด้านล่างตามแนวชายฝั่ง พบหินโผล่ของหินบะซอลต์สีดำปิดทับบนหินไรโอไลต์ต่อเนื่องจากชายหาดเกาะหมากโคโค่เคปรีสอร์ท มิรามนทราบีชฟรอนต์รีสอร์ท หาดมารวยรีสอร์ท และฮิดเด้นบีชรีสอร์ท จากนั้นได้ไปที่วัดเกาะหมากหรือวัดสามัคคีธรรม และต่อเนื่องลงไปที่แหลมตั้งอิ่วที่ยื่นลงไปทางใต้ของเกาะ พบก้อนหินบะซอลต์สะสมตัวบริเวณชายหาดตลอดแนว ที่สะพานสู่ผันด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะ ซึ่งเป็นสะพานไม้ยื่นออกไปในทะเล เป็นหินโผล่ของหินผุๆสีน้ำตาลแดงทั่วไป ที่สามารถสังเกตได้อย่างใกล้ชิดบริเวณชายหาดของเกาะหมากคลีนวิวรีสอร์ท รวมไปถึงบริเวณแหลมสนทางด้านตะวันออกสุดของเกาะ ซึ่งเป็นที่ตั้งร้านอาหารครัวป้าสมที่พบหินผุสีดำบริเวณชายฝั่งด้วยเช่นกัน กล่าวโดยรวมของเกาะหมากนั้น เกาะหมากและเกาะขามอาจรวมถึงเกาะระยังนอกและเกาะระยังในด้วย เป็นเกาะหินไรโอไลต์ยุคเพอร์เมียนมีอายุ 250 ล้านปี ต่อเนื่องมาจากหินไรโอไลต์ที่เกาะช้าง พบหินทรายบริเวณอ่าวสวนใหญ่ ส่วนหินบะซอลต์นั้นพบเป็นหินโผล่บริเวณรอบชายฝั่งด้านตะวันตก ด้านใต้และด้านตะวันออกของเกาะ รวมไปถึงหินบะซอลต์บนเกาะกูด หินบะซอลต์ที่อ่าวตาลคู่ และหินบะซอลต์ทั่วไปทั้งจังหวัดตราด ซึ่งเป็นหินต้นกำเนิดของพลอย อย่างที่พบในอำเภอบ่อไร่นั่นเอง ทั้งนี้มีรายงานการวัดอายุหินบะซอลต์ในตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ โดยจักรพันธ์สุทธิรัตน์และคณะในปีค.ศ. 1994 ได้อายุ 2,380,000 ปี จากแหลมสนเราสองคนนั่งเรือไปที่เกาะกระดาด ได้เห็นหินผุๆสีดำบริเวณท่าเรือเกาะกระดาดอย่างชัดเจน เมื่อขึ้นเกาะก็พบว่าเป็นเกาะที่เป็นพื้นที่แบนราบสมคำล่ำลือที่มีต้นมะพร้าวทั่วไป เกาะมีขนาดพื้นที่ 2.8 ตารางกิโลเมตร มีเนื้อทรายซึ่งเป็นกวางชนิดหนึ่งออกมาต้อนรับ แล้วก็กินขนมที่เรายื่นให้อย่างอร็ดอร่อยจนหมดซอง เป็นกวางที่เจ้าของเกาะเดิมคือนายชุมพลรังควรนำมาปล่อยไว้ในปีพ.ศ. 2512 เพียงไม่กี่ตัว แต่พวกมันก็ขยายเผ่าพันธุ์ออกไปจนมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นหลายร้อยตัวในปัจจุบัน ต่อมาในปีพ.ศ. 2531 นายคีรีกาญจนพาสได้ซื้อเกาะกระดาดนี้ไว้ ผมนั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขึ้นไปทางด้านเหนือ เห็นหินโผล่เรียกับพื้นดิน ไกด์นำทางเล่าให้ฟังว่าส่วนกลางของเกาะมีสภาพเป็นเนินสูงสุด 49 เมตร และปกคลุมไปด้วยผืนป่าดั้งเดิม ส่วนโดยรอบเนินต่อเนื่องไปจนถึงชายฝั่งรอบเกาะนั้น เป็นที่ราบสูงจากระดับทะเลไม่ถึง 10 เมตรเท่านั้น ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกมะพร้าว เนื่องจากเงื่อนไขด้านเวลา ผมจึงไม่สามารถไปชมพื้นที่เนินกลางเกาะได้ ซึ่งน่าจะมีหินโผล่ให้เห็นอย่างชัดเจน เราไปกันที่ชายหาดด้านตะวันออกของเกาะเยื้องขึ้นไปทางตอนเหนือ เห็นหาดทรายที่สวยงามและมีต้นมะพร้าวเอ็นรูไปทางแนวชายฝั่ง ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมักไม่พลาดไปเยี่ยมชม เราขึ้นไปจนถึงปลายเกาะกระดาดทางด้านเหนือสุด เห็นเกาะนกในเป็นเกาะขนาดเล็กอยู่เบื้องหน้า ระหว่างเกาะกระดาดกับเกาะนกในนี้มีสันดอนเชื่อมเกาะ ซึ่งเป็นสันดอนทรายแคบๆเชื่อมระหว่างเกาะทั้งสอง ชายฝั่งด้านตะวันออกของสันดอนทรายนี้เห็นหินผุผุโผล่สีน้ำตาลแดงเรียงรายขนานกันไป จนไปถึงเกาะนกในเห็นหินโผล่ผุที่ไม่ใช่สีดำแบบหินบะซอลต์อาจเป็นหินแอนดีไซต์หรือหินไรอะไรก็เป็นไปได้ เมื่อเดินต่อไปจนเห็นเกาะนกนอกอยู่เบื้องหน้า โดยเกาะทั้งสองมีหินผุเรียงรายเชื่อมต่อกัน และจะเห็นเกาะทั้งสองแยกออกจากกันเป็นคนละเกาะยามระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจนท่วมแนวหินผุดังกล่าว และก็เช่นเดียวกันที่เกาะขายหัวเราะที่อยู่ถัดไปจากเกาะนกนอกก็เห็นต่อเนื่องเป็นเกาะเดียวกัน แต่นึกสภาพได้ว่ายามน้ำทะเลขึ้นสูงนั้นจะเห็นเกาะขายหัวเราะแยกออกไปเป็นเกาะขนาดจิ๋วที่มีต้นตะบันขึ้นอยู่เพียงต้นเดียวเหมือนเกาะในหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะทำให้รับรู้ได้ว่าการผูกเรื่องระหว่างเกาะเล็กๆแห่งนี้กับการ์ตูนขายหัวเราะของวัฒนาเพชรสุวรรณนั้นเป็นกลยุทธ์อันแยบยลทางการท่องเที่ยว เหมือนการเปลี่ยนชื่อเมืองจงเตี้ยนในมณฑลยูนานไปเป็นชื่อแชงการีล่าซึ่งเป็นชื่อเมืองลึกลับที่ไม่มีใครค้นพบมาก่อนในนวนิยายเรื่อง Lost Horizon ของเจมส์ฮินสันที่ทำให้มีผู้คนโหยหามาสัมผัสเมืองแชงการีล่าแห่งนี้เป็นจำนวนมาก แล้วภรรยาผมก็ขึ้นไปนั่งบนเกาะขายหัวเราะหลังพิงต้นตะบันทำท่าเหมือนติดเกาะรอสามีมาช่วย แต่สามีก็ไม่มาช่วยเหลือสักที หินไรโอไลต์อายุ 250 ล้านปี กับหินบะซอลต์อายุเพียง 2 ล้านกว่าปีนั้น แม้จะเป็นหินภูเขาไฟเหมือนกัน แต่เป็นคนละชนิดที่มีอายุแตกต่างกันมาก กล่าวได้ว่าหินบะซอลต์นั้นวางตัวอยู่ทางด้านบนหินไรโอไลต์ อย่างไรก็ตามยังมีหินทรายมหายุคมีโซโซอิกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือที่เกาะกูด ซึ่งเป็นเกาะหินทรายที่มีรายงานการค้นพบฟอสซิลฉลามไฮโบรดอน ซึ่งเป็นฉลามน้ำจืด ปลาแอติโนเทอริเจียน เต่า จระเข้ และไดโนเสาร์เทอโรพอด โดยจินคูนี่และคณะในปีคศ 2010 ที่ทำให้ทราบว่าหินทรายที่เกาะกูดนี้เทียบเท่าหมวดหินเสาขัวยุคครีเทเชียสบนที่ราบสูงโคราช อายุไม่เกิน 120 ล้านปี และจากการค้นพบหินทรายบริเวณชายฝั่งด้านเหนือของอ่าวสวนใหญ่ ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะหมากนั้น กล่าวได้ว่าเกาะหมากนั้นก็มีหินทรายที่วางตัวซ้อนอยู่ด้านบนหินไรโอไลต์ต่อเนื่องมาจากเกาะกูด ทั้งนี้ก่อนที่จะเกิดชั้นหินทรายดังกล่าว ภูมิประเทศดั้งเดิมบริเวณทะเลตราดจะมีสภาพเป็นบก มีภูเขา ร่องหุบเขา และมีสายน้ำลำธารไหลผ่านพัดพาเอาตะกอนทรายมาตกสะสมตัวเกิดเป็นชุดหินทรายดังกล่าว ที่ปิดทับลงบนหินไรโอไลต์ที่มีอายุแก่กว่า ซึ่งบริเวณแหลมตุ๊กตาทางด้านตะวันตกของเกาะหมากนั้นเป็นหินไรโอไลต์อันเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของพื้นที่ การปรากฏชั้นหินทรายบนเกาะหมากนั้นยังไม่อาจอธิบายการแพร่กระจายตัวได้อย่างดีพอ แต่มีข้อสังเกตว่าพื้นที่เกือบทั้งหมดของเกาะหมากยกเว้นส่วนของแหลมตุ๊กตา และเกาะกระดาดทั้งหมด ซึ่งมีสภาพเป็นพื้นที่แบนราบนั้นจะมีผลมาจากชั้นหินทรายนี้หรือไม่ ส่วนหินบะซอลต์นั้นเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟ มีธารลาวาไหลทับลงบนหินไลโอไลต์และหินทรายเมื่อ 2 ล้านกว่าปีที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งธารลาวานี้ไม่ได้เกิดจากภูเขาไฟ แต่เป็นการไหลปะทุออกมาจากรอยแยกรอยแตกของหินไลโอไลต์และหินทราย จะเป็นไปตามภูมิประเทศที่เป็นร่องหุบลงสู่พื้นที่ที่ต่ำกว่า เราสองคนไม่ได้เดินทางมาเกาะหมากเพื่อเรียนรู้ธรณีวิทยาเป็นการเฉพาะ แต่เราได้มาท่องเที่ยว มาพักผ่อน มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มรื่นสวยงามวิจิตรยิ่งนัก อีกทั้งมิตรภาพของผู้คนบนเกาะสร้างบรรยากาศที่แสนอบอุ่นยิ่ง